สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวผู้จัดการทีมนะครับก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับซีรีส์รีวิวผู้จัดการทีมนะครับช่วงนี้แมนยูกำลังฟอร์มร้อนแรงนะครับถึงแม้ว่าแมตช์ล่าสุดจะเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ไป2-2นะครับแต่ผมเชื่อว่าเด็กผีน่าจะยิ้มกันแก้มปรินะครับช่วงนี้ อ่ะในชีวิตจริงฟอร์มดีนะครับในเกมนี้นะฮะผมก็เห็นมีหลายคนเนี่ยนิยมใช้ Ole Gunnar Solskjær ในเวอร์ชั่นใหม่ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในคลิปนี้จะมารีวิวโซชาในเวอร์ชั่นใหม่ 4312 นะครับก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดของโซชาใน PES 2021 Mobile ณตอนนี้นะครับ 18,000 GP ครับเราได้โซชาในเวอร์ชั่นที่มีManagement Skill อยู่ที่ 810 นะครับผมก็สมน้ำสมเนื้อนะครับอ่ะเปลี่ยนโค้ชเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาดูการจัดการนักเตะกันก่อนนะครับผมจะลองตั้งแบบ auto pick นะครับก็คือเลือกนักเตะที่เหมาะสมมาเลยนะฮะจริงๆเนี่ยโฟกัสของโซชามันอยู่ที่มิดฟิลด์นะฮะแผงมิดฟิลด์นะครับทุกคนจุดเด่นมันอยู่ที่มิดฟิลด์นี่แหละครับแผงมิดฟิลด์3คนนะครับเราสามารถตั้งเป็น DMF ได้ทั้ง3คนเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบเน้นเกมรับแล้วก็เน้นสวนกลับนะครับผมแพ็คตรงกลางให้แน่นนะครับโซชาก็เป็นตัวเลือกของใครหลายคนในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่างๆนะครับจุดไฮไลท์มันอยู่ที่แผงมิดฟิลด์นี่แหละครับทุกคนเราสามารถตั้งเป็น DMF ได้ทั้ง3คนนะครับแพ็คกลางให้แน่นนะครับแล้วก็เน้นสวนกลับนะครับผมตั้งแบบ auto pick ใหม่ทีนึงหลังจากที่ตั้งเป็น DMF นะครับเกมก็จัดนักเตะ DMF มาให้นะฮะ ถ้าเกิดใครจะแพ็คตรงกลางให้แน่นปึกเลยเน้นรับเลยก็จัด DMF ธรรมชาติมาสัก3คนเลยครับแต่ว่าในทีมนี้ของผมเนี่ยผมจะตั้งเฟรงกี้ ดิยองนะครับเป็น CMF สัก1คนนะครับเพื่อประสานงานกับการเล่นเกมรุกบ้างนะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าเราชอบแบบไหนนะฮะส่วนกองหน้าเนี่ยจริงๆก็จะต้องเน้นกองหน้าที่มีความเร็วสูงนะครับเอ็มบัปเป้ตัวนี้ผมยังทำไม่ตันนะครับเดี๋ยวจะจับมายืนคู่กับแทมมี่อับราฮัมแล้วกันนะครับ อีกคนนึงเร็วอีกคนนึงสูงใหญ่นะครับ แล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ย key man เลยนะมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยจะต้องเป็นตัวที่มีความคล่องแคล่วสูงนะครับอย่างเช่นเมสซี่ ฟีเจอร์นะฮะหรือว่าโรนัลดินโญ่แบบนี้ก็ได้ครับแล้ว DMF ตรงกลางแนะนำเป็น DMF ที่เน้นเกมรับธรรมชาติอย่างปาติกเวลานะครับเหมาะสมที่สุดนะครับ มาครับเดี๋ยวแมตช์นี้ผมจะเล่นให้ดูเต็มแมตช์เลยนะฮะแล้วก็จะเล่นสไตล์กลางๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูภาพรวมของโซชาก่อนนะครับ 4312 นะครับได้ Management Skill ที่ 810 นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงนะครับเราสามารถใส่นักเตะที่มีค่าพลัง Overall 90 ปลายๆหรือตัน 100 ได้หลายคนเลยทีเดียวนะครับทุกคนในระหว่างที่ผมเล่นให้ดูนะฮะก็ดูแท็กติกของโซชาประกอบกันไปด้วยนะครับสำหรับในเกมนี้เนี่ย ผู้จัดการทีมเนี่ยเขาจะมีแท็กติกอยู่ 2 รูปแบบก็คือ offensive tactic กับ defensive tactic นะครับแท็กติกที่เน้นเกมรับกับแท็กติกที่เน้นเกมรุกนะครับผมที่เห็นอยู่นี้นะครับผมก็เป็น offensive tactic หรือว่าแท็กติกที่เน้นเกมรุกนะครับผมเราสามารถปรับตั้งค่าได้ในระหว่างเกมนะครับมาดูแท็กติกที่เน้นเกมรุกก่อนนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเล่นเกมโดยไม่ได้ปรับตั้งค่าแท็กติกของโค้ชใดๆนะครับ มันก็จะ default ไว้เป็น offensive tactic หรือว่าแท็กติกที่เน้นเกมรุกเป็นหลักนะครับผม เมื่อเราเป็นฝ่ายทำเกมรุกขึ้นไปนะครับ attacking styles นะครับ หรือ รูปแบบการเล่นเกมรุกนะครับ จะเป็น possession game หมายถึงการที่เราเน้นการต่อบอลเน้นความแน่นอนมากกว่าที่จะเน้นสวนกลับนะครับ เดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับ ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ แผนนี้ถ้าดูเผินๆเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าเป็น counter attack ก็คือเน้นสวนกลับนะครับ แต่จริงๆ แท็กติกของโซชาแผนนี้จะเป็น possession game นะครับ ไม่ใช่ counter attack นะครับ attacking style ในเกมนี้มันจะมีอยู่ 2 อย่างก็คือ possession game กับ counter attack แค่ 2 อย่างเท่านั้นนะครับ ส่วน build up นะครับ หรือว่าการขึ้นเกมนะครับ การขึ้นบอลนะครับ จะเป็น short pass นะครับผมหรือเน้นการส่งบอลสั้นมากกว่าโยนยาวนะครับ ค่อยๆทำชิ่งเคาะไปเรื่อยๆนะครับ possession game ค่อยๆ ขึ้นเกมไป แล้วก็เน้นการส่งบอลสั้นมากกว่านะครับ ระยะห่างของนักเตะเนี่ยก็จะไม่ไกลกันมากนักนะครับทำให้สามารถทำชิ่งใช้จังหวะการส่งบอลสั้นได้ง่ายกว่านะครับ attacking areas นะครับหรือว่าพื้นที่ที่จู่โจมในการเล่นเกมรุกนะครับจะเน้นจู่โจมตรงกลางมากกว่าด้านข้างนะครับ เพราะว่าแผนนี้อย่างเราเห็น formation ไปแล้วนะครับผมก็คือไม่มีปีกนะครับผมในจังหวะที่เราจะทำเกมรุกด้านข้างเนี่ยมันก็จะเป็น wing back นะครับผมที่เติมขึ้นมานะครับหรืออาจจะเป็น CMF นั่นแหละครับผมวิ่งฉีกไปด้านข้าง อันนี้มันขึ้นอยู่กับ playing style ของนักเตะแต่ละคนด้วยนะครับมันก็ไม่ได้ยึดติดที่แผนการเล่นหรือแท็กติกของโค้ชอย่างเดียวนะ ถ้ามิดฟิลด์ของเรามี playing style เป็น hole player หรือว่า box to box นะครับเขาก็จะเติมเกมรุกขึ้นมาในกรอบเขตโทษบ้าง หรือว่าวิ่งฉีกไปด้านข้างบ้างนะครับ แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่ playing style ของนักเตะด้วยนะครับ แต่ภาพรวมของโซชาแท็กติกของเขาจะเน้นเกมรุกตรงกลางมากกว่านะครับ positioning นะครับผมก็คือการยืนตำแหน่งนะครับผม อันนี้ค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นนะครับ เป็น flexible นะครับ เหมือนกับโซชาในชีวิตจริงณปัจจุบันเลยนะฮะ ก็จะให้อิสระในแต่ละตำแหน่งนะครับ ผมสามารถเคลื่อนที่ออกนอกบริเวณที่ตัวเองรับผิดชอบนะครับทำให้ นักเตะเนี่ยมีอิสระในการเคลื่อนที่มากขึ้นนะครับ บางคนชอบนะ แต่บางคนก็อาจจะบอกว่า พอเคลื่อนที่มากขึ้นนะครับ อาจจะทำให้หลุดตำแหน่งได้เนี่ยฮะ ถ้าเกิดเราจะทำเกมรุกจากด้านข้าง มันก็จะกลายเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวาที่วิ่งเติมเกมรุกขึ้นมาแทนที่จะเป็นปีกนะครับ เพราะว่าแผนนี้ไม่มีปีกนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นแบ็กขวาเติมขึ้นมานะครับ ดูภาพรวมแบบนี้แล้วเนี่ยบอกได้เบื้องต้นว่าแท็กติกของโซชาแผนใหม่นี้นะครับเหมาะสำหรับใครที่มีความใจเย็นนะครับ ค่อนข้างใจเย็นนะครับ ค่อยๆ ต่อบอลเคาะบอลขึ้นไปนะครับ แต่มันก็มีเส้นแดงๆระหว่าง ความใจเย็นกับการถ่วงเวลา <laughs> อันนี้มันขึ้นอยู่กับ ดุลพินิจนะครับของแต่ละคนที่จะมองนะครับผมการต่อบอลไปมาอยู่แดนกลางของตัวเองนะครับผมหรือว่าคึงบอลอยู่หน้ากรอบเขตโทษนะครับเพื่อหาจังหวะแทงทะลุช่องนะครับหรือว่าหาจังหวะจู่โจมจากการทำชิ่ง one-two นะฮะเมื่อไม่มีช่องเมื่อไม่มีโอกาสที่จะทำเกมรุกขึ้นไปก็ต่อบอลอยู่หน้ากรอบเขตโทษนะครับ บางคนก็บอกว่านี่เป็นการถ่วงเวลานะครับมันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองนะทีนี้มาดู เมื่อเราเป็นฝ่ายตั้งรับนะครับ defensive style นะครับของโซชาจะเป็น all out defense นะครับ all out defense นะฮะหมายถึงให้นักเตะทุกคนนะครับถอยร่นมาตั้งรับทั้งหมดเลยนะครับถอยร่นมาตั้งรับในแดนของตัวเองทั้งหมดเลยนะฮะคือเมื่อเสียบอลปุ๊บเนี่ยก็สนับสนุนให้นักเตะนะครับผมถอยมารับต่ำนะครับผมไม่บีบเกมไม่ pressing ไวนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันคือแท็กติกของนักเตะเมื่อจะมีผลณตอนที่เราไม่ได้บังคับนักเตะคนนั้นๆนะครับหรือ AI บังคับนั่นเองนะครับนักเตะที่ไม่ได้บอลนะฮะนักเตะที่เราไม่ได้บังคับนะครับก็จะถอยร่นลงมารับต่ำนะครับอ่ะหมดครึ่งแรกไปแล้วนะครับทีนี้ผมขอพูดรวมๆเลยแล้วกันเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นแท็กติกที่เน้นเกมรับหรือว่าแท็กติกที่เน้นเกมรุกเนี่ยผมดูแล้วนะครับแท็กติกทั้งหมดเหมือนกัน 100% เลยฮะทุกคนเหมือนกัน 100% เลยนะครับนั่นหมายความว่าไม่ว่าเราจะปรับแท็กติกเป็น defensive tactic นะครับผมความแตกต่างมันก็แทบจะไม่มีเลยนะฮะเพราะว่าเหมือนกันเลยนะครับผมแท็กติกที่เน้นเกมรับแท็กติกที่เน้นเกมรุกนะครับผมก็เน้น possession เกมเหมือนกันนะครับผมเน้น การขึ้นบอลตรงกลางเหมือนกันนะครับเน้น ให้นักเตะมีอิสระในการเคลื่อนที่ออกจากตำแหน่งเหมือนกันนั่นเองนะครับเนี่ยอันนี้คือข้อดีของแผนหน้า2นะครับ ถึงแม้ว่าโซชาจะไม่ใช่ counter attack นะครับแต่ว่าการที่เรามีหน้า2คนแล้วมี AMF ตรงกลางคนหนึ่งเนี่ยคอยช่วยประสานเห็นไหมฮะสามประสานหน้าแบบนี้เนี่ยจะทำชิ่งได้ง่ายนะครับผมไม่ว่าแผนไหนที่มีรูปแบบแบบนี้นะฮะรูปแบบหน้า2แบบนี้แล้วมี AMF คนหนึ่งแบบนี้ก็สามารถทำชิ่ง 1-2 ทำการส่งบอลเคาะบอลแบบซิกแซกได้เหมือนกันนั่นเองนะครับทีนี้มันขึ้นอยู่กับจังหวะบอลด้วยนะครับว่าเราจะสวนไวหรือว่าเราจะค่อยๆต่อบอลขึ้นไปนะครับผมแต่ข้อดีคือ นักเตะเนี่ยยืนใกล้กันนะครับนักเตะไม่ได้ยืนห่างกันนะครับเหมือนกับ 4-3-3 4-2-1-3 ที่มี ปีกทั้งสองข้างเนี่ยนักเตะจะยืนห่างกันแล้วเวลาส่งบอลเนี่ยความแม่นยำอาจจะน้อยลงไปนะครับโดยเฉพาะการเล่นออนไลน์แล้วถ้าเจอเกมหน่วงๆนะครับผมการส่งบอลระยะยาวเนี่ย ระยะปานกลางนะระยะปานกลางเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับหลายคนนะฮะก็เลยเลือกที่จะโยนยาวมากกว่าเมื่อเจอเกมหน่วงในการเล่นออนไลน์นะครับแต่สำหรับแผนของโซชาแบบนี้ผมดูแล้วไม่น่าจะเหมาะนะครับสำหรับการโยนยาวนะครับเหมาะสำหรับการค่อยๆต่อบอลขึ้นไปมากกว่านะครับแต่ดูจังหวะนี้ฮะจะลองให้วิเอละส่องไกลครับแต่ว่ามันแหมไปใช้เท้าซ้ายยิงซะงั้น แต่จุดสังเกตคือ ถึงแม้ว่าจะ
Can't ask for much more than that.
เป็น DMF ทั้ง 3 คนนะครับแต่
Look at the run. He simply had to deal with.
ก็ ไม่ใช่ว่า DMF ไม่มีส่วนร่วมกับการเล่นเกมรุกเลยเห็นไหมฮะเวียร่าก็ดันขึ้นมาสูงเช่นกันครับเราตั้งเป็น DMF นะแต่เวียร่าก็ดันขึ้นมาสูงเช่นกันในกรณีที่เราค่อยๆต่อบอลขึ้นไปนะครับทุกคนคือมันจะแตกต่างกับ Counter Attack นะฮะถ้า Counter Attack เนี่ย ถ้าเราเห็นในทัวร์นาเมนต์นะฮะโดยเฉพาะ BCL นะ ผู้เข้าแข่งขันที่ใช้โซชาแผนนี้เนี่ยแล้วตั้ง DMF 3 คนนะครับเวลาทำเกมลุกขึ้นไปนะฮะถ้าเป็นจังหวะที่สวนกลับไวๆนะครับ DMF ไม่ค่อยเติมเกมขึ้นมานะฮะจะเห็นความโดดเดี่ยวของ3ประสานหน้ามากกว่า DMF ทั้ง 3 คนไม่ค่อยเติมขึ้นมาถ้าเป็นจังหวะ Counter Attack ของโซชาแผนนี้นะอันนี้ที่คือจุดสังเกตนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่า
The keeper really dug out his defence then.
เป็นการขึ้นเกม ค่อยๆเคาะบอลขึ้นไปเนี่ยจะเห็นว่า
Magnificent effort.
DMF บางคนนะครับผมวิ่งเติมเกมรุกขึ้นมาเหมือนกันถึงแม้ว่าเราไม่ได้กดวิ่งนำทางขึ้นมาเห็นไหมฮะฝั่งซ้ายนู้นนะครับเป็นฟิงกี้ดิยองแต่ว่าฟิงกี้ดิยองเนี่ยเป็น CMF ไง เป็น CMF นะครับแล้วก็ สามารถเติมเกมรุกขึ้นได้เหมือนกันมันขึ้นอยู่กับเราจะชอบเน้นรับจ๋าเลยหรือเปล่าถ้าเน้นรับจ๋านะครับก็หา DMF มายืน3คนเลยนะครับแต่ความยากลำบากตรงการเล่นเกมรุกนี่นะครับเพราะว่า3ประสานหน้าของเราจะค่อนข้างโดดเดี่ยวนะครับไม่มีตัวเลือกมากนักนะครับคือเคาะทำชิ่งไปทำชิ่งไปทำชิ่งไปข้อดีคือถ้าบอลไม่ตายนะครับเราก็ไม่ค่อยโดนสวนเพราะว่ายังมี DMF ยืนค้ำกองหลังอยู่นะครับผมอันนี้คือข้อดีนะฮะ แต่ข้อเสียคือการเล่นเกมรุกเนี่ยมันจะ ลดประสิทธิภาพลงไปเนาะเพราะว่ามันก็เหลือแค่3คนนั่นเองนะครับในกรณีที่เราตั้ง DMF เป็น3คนนะแต่โดยส่วนตัวนะผมว่าตั้ง DMF สัก2คนนะครับกำลังดีแล้วก็ใช้ CMF ที่ ทำเกมรุกขึ้นได้บ้างนะครับผมเน้นการยิงไกลบ้างนะครับผมก็น่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะฮะเนี่ยผมก็เลยตั้งเป็นฟิงกี้ดิยองนะครับคนหนึ่งส่วนอีก2คนก็ตั้งเป็น DMF ไปนะฮะจะได้มีส่วนร่วมในการเล่นเกมรุกด้วยนะครับซัดเข้าไปอีกลูกหนึ่งแหม ยิงผิดเหลี่ยมไปหน่อยผมรู้สึกว่าเล่นง่ายนะครับเล่นง่ายกว่านะฮะโดยเฉพาะใครที่ใจเย็นนะ แต่อย่างที่บอกไปนะถ้าเกิดใครเน้นบอลยาวไม่เหมาะนะครับแผนนี้ไม่เหมาะนะครับ ดูครับค่อยๆเคาะบอลขึ้นมานะอันนี้ กดนำทางให้เวล่าด้วยนะครับเวล่าก็ได้ขึ้นมานะครับส่วนปาเต้เนี่ยบางทีจะเห็นว่าDMF ฝั่งขวานะบางทีเขาก็วิ่งฉีกขึ้นมาด้านขวาด้วยนะครับ รวมถึงด้านซ้ายเนี่ยเป็นเฟงกี้ดิยองนะฮะผมตั้งเป็น CMF อยู่แล้วเนี่ยเขาก็มีส่วนร่วมในการเล่นเกมรุกบ้างนะครับผมไม่ชอบ เน้นรับเกินไปอันนี้โดยส่วนตัวนะ
Well, the goalkeeper
แต่ดูจังหวะลูกฟรีคิกครับ
everything to his liking, and he's barking out the orders now.
เข้าหรือเปล่า เหลี่ยมแบบนี้โค้งไม่พอชนเสาดังง่องเลย ก็ถือว่าเล่นง่ายนะครับทุกคนเล่นง่ายนะฮะเดี๋ยวดูจังหวะสุดท้ายครับ
Very well to intervene.
ทดเวลา4นาทีฮะ ท่านผู้ชมสังเกตนะ เนี่ยเติมเกมรุกมาก็มีแค่นี้แหละครับเพราะฉะนั้นเราต้องเด็ดขาดครับ AMF ต้องเด็ดขาดฮะ AMF เนี่ยต้องเป็น key man เลยนะต้องเป็นตัวที่ครองบอลดีจ่ายบอลแม่นนะครับแล้วก็ยิงไกลได้ดีฮะ อย่างเช่นอย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับโรนัลดินโญ่เมสซี่นะครับเควินเดอบอยก็พอได้นะ อันนี้เป็นตัว key man เลยนะครับ AMF รวมถึงกองหน้า 2 คนนะครับ ต้องมีความคล่องแคล่วนะครับ 1 ใน 2 คนอย่างน้อยต้องมีตัวที่มีความเร็วสูงคนหนึ่งนะครับ เอาไว้ทำชิ่ง one two แทงทะลุช่องนะครับ ส่วน DMF เนี่ยก็เป็นไฮไลท์ของแผนนี้เลยนะ เพราะว่าสามารถตั้ง DMF ได้ถึง 3 คน หลายคนชอบเพราะแบบนี้นะฮะ การยืน DMF หรือ CMF ทั้ง 3 คนเนี่ยจะยืน เป็นหน้ากระดานไง
Three without.
เวลาตั้งรับ เนี่ยมันก็จะ
So that's it.
ป้องกันการสวนกลับได้นะครับ
It is all over.
แต่ว่าการขึ้นเกมการเชื่อมเกมเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับ
Artists painted their pretty pictures.
คันโต้นะ บางคนชอบใช้คันโต้เพราะว่าคล้ายๆกับซานโตสใน PES 2020 นะครับ อันนี้คือความแตกต่างนะ
United won thanks to a disciplined game plan.
หลายคน ก็ชอบคันโต้ มากกว่านะครับ เพราะว่ายืนค่อนข้างใกล้กันแล้วก็ทำชิ่งซิกแซก
Homework provided the groundwork and it exploited relentless set piece.
ง่ายนะครับแต่สำหรับโซชาเนี่ยแผงมิดฟิลด์เนี่ยจะยืนเป็นหน้ากระดานนะครับ เหมาะสำหรับใครที่ เน้นเกมรับ
Well, that's
แล้วก็
for now. Thanks for you, Jim, and goodbye.
มีความใจเย็นในการต่อ บอลขึ้นไปมากกว่าที่จะเน้นสวนกลับแบบไวๆนะครับ แต่มันก็สามารถเล่นเกม counter attack ได้เหมือนกันถึงแม้ว่าแท็กติกของโซชาจะเป็น position game นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นแท็กติกของนักเตะนะครับมันก็เป็นเพียงปัจจัยหนึ่งเท่านั้นนะครับที่เหลือมันมีปัจจัยอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็น playing style ของนักเตะแล้วที่สำคัญนะครับการเล่นของเราด้วยนั่นเองนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งมาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ